ต่อกันที่เรื่องราวของเครื่องแต่งกายอย่างอื่นกันบ้างนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของเสื้อยืดค่ะ หลายๆคนนะคะ ก็คงจะใส่เสื้อยืดกันในทุกๆโอกาสค่ะ แต่ว่าใครจะเคยรู้บ้างนะคะ ว่าเสื้อยืดที่แพงที่สุดในโลกจะมีหน้าตาเป็นยังไง เราไปชมกันค่ะ เมื่อพูดถึงเสื้อยืดนะคะ ก็คงมีหลายคนค่ะ ที่มีเสื้อยืดในตู้กันมากมายหลายตัวนะคะ เนื่องจากใส่ง่ายแล้วก็สะดวกสบาย เวลาคิดไม่ออกว่าจะใส่อะไรนะคะ ก็สามารถที่จะใส่เสื้อยืดได้ แต่ว่าเสื้อยืดที่เรามีกันนั้น พูดถึงราคาก็คงจะตัวละไม่เท่าไหร่เท่านั้นค่ะ เพราะว่าด้วยความที่เป็นแค่เสื้อลำลองเท่านั้นนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ Hi So Happening จะพาคุณผู้ชมไปชมเสื้อยืดที่ราคาแพงที่สุดในโลกกันค่ะ เริ่มต้นกันที่อันดับที่ ห้า ค่ะสำหรับ John Lennon Home T-shirt เสื้อยืดตัวนี้ค่ะตีราคาแล้วก็มีมูลค่าสูงถึง ห้าแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาท เป็นเสื้อยืดของจอห์นเลนนอนที่ได้รับมาจากนายริชาร์ดรอสซึ่งเป็นเจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่งในนิวยอร์กค่ะ ที่จอห์นเลนนอนแล้วก็โยโกโอโนะภรรยาของเขาไปใช้บริการเป็นประจำให้มานะคะ เขาใส่บ่อยๆค่ะในการโชว์จนกลายเป็นเอกลักษณ์ประจำตัว แล้วก็มีการผลิตเสื้อยืดลายนี้ขึ้นมาซ้ำๆจนถึงทุกวันนี้นะคะ ถึงแม้ว่าร้านอาหารของลุงริชาร์ดจะปิดตัวไปแล้วก็ตามค่ะ สำหรับอันดับที่ สี่ ค่ะ ก็คือ Han UNICEF หนึ่งเก้าเก้าหก Olympics T-shirt โอลิมปิกเกมที่แอตแลนตาสหรัฐอเมริกาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ค่ะ จอร์เจียฮานแล้วก็องค์กรยูนิเซฟได้ร่วมกันก่อตั้งมูลนิธิเพื่อนำเงินไปช่วยเหลือเด็กในประเทศที่เกิดสงคราม โดยการเปิดประมูลเสื้อยืดแล้วก็มีคนชนะประมูลได้เสื้อยืดตัวนี้ค่ะ ไปในราคา หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาท มาต่อกันที่อันดับ สาม ค่ะ Hermes Clock T-shirt เสื้อยืดตัวนี้แค่เห็นยี่ห้อทุกคนก็คงเดาว่าต้องแพงแน่ๆ แต่ว่าคงคาดไม่ถึงว่าจะราคาสูงถึงประมาณ สาม ล้านบาทค่ะ โดยเสื้อตัวนี้ทำมาจากหนังจระเข้แล้วก็เปิดตัวในงาน Paris Men Fashion Week ในปี สองพันสิบสอง เป็นหนึ่งในคอลเลกชัน Spring Summer Collection สองพันสิบสาม ของ Hermes ค่ะ มาดูกันบ้างที่อันดับที่ สอง ค่ะสำหรับ Cargo Flight for UNICEF เป็นเสื้อยืดการกุศลจาก UNICEF เสื้อสกรีนลายเครื่องบินขนส่งมีมูลค่าสูงถึง เก้าล้านเจ็ดแสน บาทค่ะ โดย UNICEF ก็จะนำเงินทั้งหมดไปเป็นค่าใช้จ่ายในการเช่าเหมาลำเป็นค่าใช้จ่ายที่จะใช้ขนสิ่งของเพื่อนำไปช่วยเหลือเด็กผู้ยากไร้ในทวีปแอฟริกา โดยเที่ยวบินนี้ค่ะจะออกจากเมืองโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์กสู่เมืองนารีโรบิประเทศเคนยาค่ะ และอันดับสุดท้ายค่ะ อันดับที่ หนึ่ง ตกเป็นของเสื้อยืดที่ผลิตโดยบริษัท Superlative Luxury ในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษค่ะนำมาประกาศขายบนเว็บไซต์ The Most Expensive T-shirt in the World ในราคาสูงถึงตัวละ สิบสองจุดหก ล้านบาท ผลิตโดยใช้พลังงานทดแทนภายใต้เทคโนโลยีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ จึงช่วยลดปริมาณในการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับการผลิตเสื้อทีเชิ้ตแบบเดิมๆ แถมยังผลิตจากผ้าฝ้ายธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็เลยสวมใส่สบายแล้วก็ไม่ระคายเคืองผิว แม้มีผิวที่บอบบางหรือว่าแพ้ง่ายค่ะ แต่ที่เสื้อตัวนี้มีราคาแพงขนาดนี้นะคะ ก็เพราะว่าเพชรน้ำงามรูปทรงกลม สีขาวแล้วก็ดำจำนวน สิบหก เม็ด สีละ แปด เม็ดค่ะ แล้วก็มีน้ำหนักมากกว่า หนึ่งกะรัตที่ประดับอยู่บริเวณอกเสื้อ ทั้งนี้ค่ะก็ยังไม่มีรายงานนะคะ ว่าเสื้อตัวดังกล่าวมีผู้สั่งผลิตแล้วหรือยัง แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะสั่งค่ะ ก็ต้องรอในการผลิตถึง ยี่สิบแปด วันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเสื้อทีเชิ้ตที่เรานำมาฝากนะคะ หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเสื้อทีเชิ้ตเป็นเพียงแค่เสื้อที่ใส่ในชีวิตประจำวันเท่านั้น แต่เสื้อที่เรานำมาฝากนอกจากจะมีดีไซน์ที่พิเศษแล้วค่ะ ยังมีคุณค่าในตัวเองอีกด้วยค่ะ วันนี้นะคะ เวลาของติ๊บแล้วก็ Hi So Happenings หมดลงอีกแล้วค่ะ ในวันพรุ่งนี้จะมีเรื่องราวอะไรมาอัปเดตนะคะ รับรองได้ว่าจะมีเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นทั้งจากในประเทศแล้วก็ต่างประเทศมาอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
เห็นแล้วรู้ละต้องซื้อให้มันถูกลงอีก <laughs> เสียดายตังค์
ขอเวลา ยี่สิบแปด วัน เดี๋ยวฉันจะไปสั่ง อืม สิบสองจุดหก ล้านบาท เพราะว่าทุกวันนี้ใส่เสื้อแบบนี้มันระคายเคืองผิวเหลือเกิน
พูดพูดไปไม่ถูกเลย
พูดไม่ได้ ไปไม่ถูกเลย เพราะทุกวันนี้เนี่ย เสื้อผ้าก็ยืมเอานะคะ เพราะฉันใส่เองจริงๆ
อ่ะเนี่ยป้ายังมีอยู่แล้วเนี่ย เขาไม่ให้ถอดออกด้วยนะ
นั่นน่ะสิ แหม
โอเค
ช่วงหน้าค่ะ True Visions Update ค่ะ
ครับ